การ์ตูน Lovely Sakura ตอน ลิขิตมนตราศัตรูที่รัก อี พี ที่เก้า ขอบใจ ข้อมูลที่ได้มาเป็นประโยชน์กับกระทรวงเวทมนต์มาก ในการสอบประลองเวทปลายภาคครั้งนี้จะได้โอกาสในการทดสอบแล้ว ถ้าเป็นผู้มีพลังพิเศษที่มีพลังหายาก จะต้องเกลี้ยกล่อมให้อยู่ฝั่งพ่อมดแม่มดให้ได้ แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็ ก็ควรจะกำจัดทิ้งซะ
ค่ะ ขอโทษนะจ๊ะนะนอกจากการปรุงยาแล้ว เราจะทำการสเสกอาหาร อาจารย์ชาลอตแกจะสอนรู้เรื่องกี่โมงละเนี่ย
เอ่อ อาจารย์ชาลอตครับ เดี๋ยวผมจะใช้เวทมนต์ผสมผสานกับพลังพิเศษทำหม้อไฟขึ้นมาตรงนี้ให้เลยแล้วกันนะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ เอวาน ค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย
เอาล่ะ ค่อยยังชั่วแล้วนี่นา เรามาเสกอาหารขึ้นโต๊ะกันเถอะ จะได้ดินเนอร์ด้วย
โอ้โห เคซี่ทำได้แล้วค่ะ อาจารย์ชาลอต
หน่อย อย่ามาโห่ร้องกันสิ เวทมนต์ฉันไม่ได้เก่ง ก็ได้ชิ้นเล็กแบบนี้นี่แหละ
โหยยายผู้มีพลังพิเศษคาร่าชั้นสองนั่น ยังเสกได้ แล้วนายล่ะ องค์ชายพลังเวทศูนย์เปอร์เซ็นต์
โถเอ้ย อย่ามาบูบี้กันจะได้ไหมแค่เนี้ยก็ช้ำใจจะแย่อยู่แล้ว ฮะ นี่น่ะเหรอ พ่อมด เอาคาร่า นี่คาร่าก็ อ๋อ ขยิบตาให้แบบนี้ เก็ตแล้ว ก็นะศัตรูกันก็จริง แต่ฉันดันเป็นพ่อมดที่ไร้คุณภาพ สู้ผู้มีพลังพิเศษแบบเธอยังไม่ได้เลยคาร่า
น้อยไอ้องค์ชาย ฉันห่างมาหน่อย นี่แกจับไม้จับมือคาร่างั้นเหรอ
อ้าวเฮ้ยนี่เอวานอย่าเผาอะไรมั่วซั่วจะได้ไหมผนังโรงเรียนน่ะพังไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน คาร่า ดูนี่สิ พลังเวทของฉันเหมือนจะเริ่มตื่นรู้ขึ้นมาบ้าง ถึงมันจะเป็นข้าวปั้นเล็กๆก็เถอะ เอ๊ะ จริงด้วย
โถเอ้ยก็แค่ข้าวปั้นตะมุตะมิ นี่ดีโอ เอาเถอะถือว่าเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแล้วล่ะ
เอ่อ อย่าเข้าใจผิดล่ะ ฉันไม่ได้ร่วมยินดีอะไรด้วยหรอกนะ ใช้ให้ได้จริงก็แล้วกัน
แหมยายนั่น ฉันก็นึกว่านางคบอยู่กับองค์ชายพลังเวทศูนย์เปอร์เซ็นต์ซะอีก
ไม่ได้การ ฉันต้องรีบปิดจ็อบเรื่องนี้ช่วยพี่ชายฉัน แล้วพาคาร่าไปด้วยกัน ฮะ เฮ้ย ตำนานผีโครงกระดูกในโรงเรียน มันโดนจัดการไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วนี่โซนหนังสือต้องห้าม พ่อแก้วแม่แก้วไปที่ชอบที่ชอบ
นี่เอวานเงยหน้าขึ้นมาก่อนนี่มันไฟเวทของฉัน
ให้ตายเถอะเคซี่ เป็นเธอเองเหรอ ฉันก็นึกว่าผี มาซุ่มทำไมแถบนี้ก่อน ฉันหัวใจจะวายรู้ไหม
ก็มันเงียบนี่นา introvert อย่างฉันก็เลยชอบเวลากลางคืนจะหาหนังสืออะไรล่ะฉันได้อภิสิทธิ์มาจากรองประธานนักเรียน
ฉันต้องการศึกษาเรื่องเวทที่สามารถละลายน้ำแข็งได้แบบขั้นสูงเลย แล้วก็การปรุงยาที่รักษาโรคบ้าๆนั่นได้ ถึงวันนั้นฉันจะได้ไปจากที่นี่แบบไม่สูญเปล่า แล้วก็พาคาร่าไปอยู่ด้วยกัน
ถึงฉันจะไม่เคยสัมผัสแต่นี่คือความรักสินะนายคงจะมีใจให้คาร่า
เอาล่ะครับ นี่คือหนึ่งในทดสอบเบื้องต้น เข้าไปในรูปภาพนี้ แล้วจัดการเฉพาะภูตผีปีศาจให้หมด
อะอาจารย์คริสมะมันมีปีศาจด้วยงั้นเหรอฮะ
ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่รูปวาดที่มีพ่อมดในตำนานวาดเอาไว้ก็เท่านั้น
ไม่นะที่จับฉลากเมื่อกี้ องค์ชายดีโอกับเอวานไม่ได้นะคะอาจารย์คริสขืนปล่อยให้ไปด้วยกันภาพวาดได้เละแน่ๆผมเองก็ไม่อยากไปกับมันครับอาจารย์คริสช่วยสลับคู่ให้หน่อยเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเวทนายยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเลยไปกับเจ้านั่นก็ดีแล้วไง
ขอขิงหน่อยเถอะฉันมีฝีมือดาบมากพอที่จะรับมือได้เหมือนกัน
โอ้โห นี่น่ะเหรอ โลกในรูปวาดน่ะ
ไม่รู้ว่าคนอื่นๆไปไหนกันหมดแต่เราไปสำรวจกันเถอะไหนๆอาจารย์คริสเขาก็อนุมัติให้เรามาเป็นกลุ่มแล้ว คาร่านำน่ะดีแล้วพวกเราจะคอยดูหลังให้เองแต่คาร่าระวังด้วยนะ
ผู้คนในรูปวาดนี่ก็ดูปกติกันดีนะแล้วใครกันที่เป็นปีศาจ
ช่วยฉันด้วยเถอะจ้ะแม่หนูฉันหิวน้ำเหลือเกิน
คาร่า เดี๋ยว อย่าเพิ่งเข้าไป
แต่ว่าเขา
โถเอ้ย ดีนะเนี่ยที่ฉันดึงมือคาร่าออกมาทัน แต่ทำไมพลังของฉันมันดันใช้ไม่ได้ตอนนี้วะ
เห็นหรือยังว่าตอนที่ไม่มีเวทมนต์หรือพลังพิเศษการใช้ดาบเป็นมันก็มีประโยชน์
เออ ได้ทีก็ขิงเลยนะ ไอ้องค์ชาย
นี่หยุดเถอะนี่การสอบนะ
โถเอ้ยบลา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 
โถเอ้ยบลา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 
ช่วยเลิกทะเลาะกันจะได้ไหม ก็บอกให้เลิกทะเลาะกันสักทียังไงล่ะฉันไม่ชอบเสียงดัง
พากไปง่วงไปเช่นเคยค่ะใครไม่เคยดูเรื่องนี้ดูย้อนหลังได้ใน playlist นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าใช่และอยากอยู่ร่วมกันกับ Lovely Sakura Grow Up ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ